ไม่ทำรสจัดไม่ทำรส
ว่าวิวบ่งามนะเจ้ากับเขาวบ่แซ่บเนาะ
ไม่ทำรสจัด
ยาที่มันน่ะนะอยากจะเบื้อง อะไรเหรอ ยาที่จะให้เบื้อง
เพราะว่าวิวมันก็ฮอดแม่เนาะเฮ็ดกับข้าวบ่แซ่บเฮ้ยกับข้าวแซ่บเนี่ยไอ้วิวมันสิถามหาแม่ตลอดแม่เขาอยู่เด้อเฮ็ดกับข้าวกินดู
เอาไปขายไหม
โอ้
ฮะบอกแล้วกินอะไร
กูกินกับผัวแล้ว
ขายกินเขาเอาขายไม่ขาย
กินข้าวว่าไอ้ไผ่เลยมันแซ่บแล้วกินมันเจียวเข้าไปที่ไหนมันบ่เปิดออกมันจะปิดปลามันกินไม่ได้เลย
แล้วนั่นแล้วก็บอกก็คือเพราะว่าเห็นลูกของเด้อ
ของของงามเนาะ
มันออกรอบสองแล้วเห็นละงูออกรอบสองแล้ว
จ้ามันออกรอบสองแล้วออกรอบ
เออรอบรอบสองออกนี่เฮ็ดดินออกร่อง
รับหลายรอบ
หืม
รับหลายรอบ
ต่อไปนี่คือขาเดียว
เดี๋ยวต้องคนทำเองมันออกหลายรอบแล้ว
มันเห็นละโงกออกรอบนี้ก็แสดงว่าเมิดเลยแล้วกันนี่ก็พี่นาคุณละออกรอบสุดท้าย
เนี่ยมันก็ออกตลอดเลยเยี่ยมถ้าฝนตกถ้าฝนหยุดตกสองสามหมื่นปุ๊บเฮ็ดจะงอกเลย
มีความลับในกระเป๋าอืม
อันนั้นคันมันแดดนะคุณละเห็ด
คนทั้งสารคามทั้งร้อยเอ็ดแล้วมา
เห็ดหอมเห็ดไข่
อยู่ไหน
อย่าไปขวางข้างเด้อขอกล้องเด้อ
จ้า
อยู่เขาเขาคาน
เห็ดนาเห็ดนาหอม
ที่หา
ดีไปนั่ง
เลี้ยงเองเลย
เออ
ผมปลาใหม่ละไว้ไว้
นี่นี่
นั่งที่นี่นะ
เป็นความกัน
นี่
ที่ต้องหัวเจ้าหันจะทำอะไรยังของที่ต้องหัวเจ้า
จริงบอก
เออต้องหัวเจ้าไปนั่งใส่กับที่ต้องหัวเจ้าเลย
อ๋อ
งงอยู่ถามดูเลยมาเดินตั้งกินข้าว
ไปลองครับ
ข้างบ้านคุณเราทำแล้วเนี่ยครับอยู่คุณเราทำตอนติดจานเพิ่งมาติดให้จำไม่ได้หรอติดจานพีพีอะไรเหรอเพื่อนมาติดให้
ร้านกาแฟต่อ
ซื้อกาแฟร้านกาแฟเด็กมีคนซื้อโทรทัศน์เครื่องหนึ่งก่อนค่อย
เมื่อไหร่จะเจอ
เอออยากจะให้
เตามันจะโตกว่านี้อีก
ไม่ดูเอา
ไม่ได้เก็บเลย
ฮะ
ชื่อของเยอะ
ไม่ ครึ่งกับตาถลุน
บอกเพิ่นเด้ว่าเฮ็ดกินข้าวเลย อุปกรณ์ที่มันไหนเพิ่นเติมให้เฮ็ดกินข้าวเลยเพราะขาเดินแห้ง
แพง ขายแล้วต่าง
อะไรบอก
เวลายิ่งแค่โตแค่เจอดอกสองดอกเยอะโอ้
อุปกรณ์ค่อยต้องหาเรื่อย
อืม
ยมันก็เจอแบบนี้
เอามึงไปซื้ออยู่หั่นบ่มึงนึกว่าเพิ่นแล่นหลายรอบเลย
ไม่แน่จะเจอแบบนี้กลัวคนไปเอาแล้วนึ่ง
ก็
เยี่ยงกิ๊บ
นึกว่าเพิ่นแล่นไปซื้ออุปกรณ์หลายรอบเลยเนาะ
ก็ก็ค่อยถ้าเจอใครแบบนี้นะคะ
ยังอยู่
เอาแม่กับมีหลานหมูครับ
เต้เตะกันก็ได้
ถือตัวใหญ่ถือขาวก่อนไฟฟ้า
แม่
ทำไง
แล้ว
ฮะ
แล้วก็จะทำไงก็
โอ้ยเห็ดดอกนี่แม่นเฮ็ดกินได้บ่นี่นะ
ออกตรงนี้เบิด
ฮะเฮ็ดท่าน
อะไรนะ
เอาว่าไงดีเจ้าเจ้าไปดูวงจรเนี่ย
ลุงอุ้ยค่อยเอามากู้แล้วมันออกอะไร
เห็ดทานคือขาว
ถูกวงจร
ยังนึกไม่ออกเลยว่าจะให้ตั้งอะไร
ฮะ เออเฮ็ดท่านค่อยเอามากู้ปีกายนี่แหละออกแล้ว
อ่ะถ้าเจ้าจะตั้งเจ้าก็ตั้งแล้วกัน
ไม่ใช่นะคือดอกง่ายวะ
ก็จะตั้งก็
แม่นบ่เห็ดถ่าน
อย่าสร้างภาพให้เยอะ
แม่นเฮ็ดท่าน
โอ้ยเห็ดถ่านมันก็ดำเนาะ
ใช่
นี่บ่
เจ้าทัวร์มาลงคอย
มันยังไม่ทันได้เผามันยังไม่ได้แก่
บ้าเฒ่าบ่เฒ่าก็ดำได้เห็ดถ่านนั่น
ใช่ทาน
แม่นบ่
เอ้ยเฒ่ามาปานนี้
ใช่ทาน
เฮ็ดทาน
ยังบ่ฮู้จักเห็ดถ่านบ่ถ่านอยู่
รู้จักอยู
นี่เห็ดถ่านแล้วว่ะ
่
บ่แม่น
เห็ดถ่านดอกน้อยดอกนะมันเฮาซูนมันมันดำโลดเห็ดถ่านน่ะ
ดำนี่ก็ดำ
เปิดเร็วๆนี้รีวิวของแท้
มันมีสองเฮ็ดทาน มันจะมีเฮ็ดทานหินก็มีจับบ่ดำ
เห็นเลย
หินบ่ดำ
แต่ว่าสุกจะดำ
เปิดเร็วเปิดเร็วเร็วนี้รีวิวของรีวิวของแท้
เฮ็ดทานหินมันจะกรอบๆ
ก็ฉันรีวิว
บ้าน
รีวิวร้านแล้วก็
แล้วมีบ่
อืม
กาแฟกาแฟอะไรเงี้ย
บ้านเฮาบ่มีนี่บ่ เคยกินแต่เห็ดถ่านดำ
เป็นดำ
เอางี้นะ
มีเฮ็ดทานดำกับเฮ็ดทานหินสุกก็จังดำจับบ่ดำ
เออ
เสือแก่แล้วแลไปเลยละดำ
เปิดเร็วเร็วนี้
เออเห็ดถ่านมันก็ต้องดำมันแซ่บ
อืม
คอยมักเลยแกงเห็ดถ่าน
รีวิวของแท้
ดอกมันจะคล้ายๆเห็ดเห็ดเห็ดยูคาน่ะ
ยาแนวเหล้า
เห็ดขมยูคาน่ะ
มันออกดอกแรกค่อยก็เอ้ยจงไว้แนวมัน
อืม
มันออกดอกที่สองแล้ว
ก็ยังมื้อนั้นแหล้วเราแกงมาน่ะไอ้ตุ้มๆมาบอกว่าบ่กล้าแตะเลย
ฮะ
เอาตุ้มๆบ่กล้าแตะเลย
มันไม่เห็ดเบื่อ
ไปกินก้อนละเด้
กินข้าวนอนไอ้เอาดินโพกไอ้ทับโต
ต้นชัยพฤกษ์เราต้องดูไม้ยูคามายันขึ้นแล้วมันย่อยลงมามันอ่อนลงมามันสูงมันดีมองข้างจอก็มีแล้วมันแข็งถึง
เป็นอัน
ผ่าออกไป
ที่สุด
เป็นร่มไม้ใหญ่มันเป็นร่ม
เปิดรีวิว ของแท้ยาแนวเหล้าเทียม
อ่ะอ่ะเจ้ามาต่อกัน
แต่มันดอกใหญ่ขนาด
ก็ลุงมันคิดไว้มันสดเลย
มันแสบเลยเนี่ยโอ้เห็ดปูน
แม่พี่เราไปแล้วกัน
ไม่เลย
เฮ็ดปวกออกแล้วนี่แล้วเราไปแล้วหมองเคยเอาเคยเอาประจำต้นมะฮุ่งน่ะ
เห็ดบอก
อืมคือก็เจ้าบ่ฮู้เฮ็ดปวกออกแถวนั้นน่ะ
อืม
โอ้ยไปเอามาแกงกินเลยแม่พี่พอโอมอยู่สิเลยมองเลยมันพูดแล้วเทิงพูดแล้วไปเอาเลยว่ะ
เออ ก็มันดาด้าแหละ
มันน่าเลยนะ
เขารู้ว่าตรงนั้นออกเห็ดเขาก็ไปทุกวันวันของ
น่าเลย มันไม่ได้
บาดนี้ยามเฮ็ดยามเฮ็ดเพิ่งออกนะโอ้ยยามเฮ็ดปวกออกนะเขาจะเอาไปตลอด
เขานั่นแหละ ดอกสองดอก
เฮ็ดปวกเฮ็ดปวกนะคันมัน
ไม่บอก
บอก
ออกหมองใดนะเฮาก็ไป
เออ
เอา
หาโลด
กาญจนาไม่บอก
มันก็ออกหมองเก่านั่นแหละ
อ๋อ บอก
จริงเหรอ
ไม่ได้ก็เก็บแค่ตรงนั้น
ไม่เป็นไร
อืม
ตรงปวกตรงตรงบ้านยาชี
มีเกลือเนี่ยเหรอ
แต่ตรงโน้นไม่ค่อย
อืม
เอ้าเห็นบ่ปีนั้นนะเฮาเก็บอยู่หม้องหันน่ะเนาะปีนี้ก็ยังออกอยู่ดี
ปี ปีเอ่อเมื่อปีที่แล้วอ่ะ ตรงโน้นอ่ะเราไม่ได้ไปเก็บพอปีนี้ค่อยไปเจอ
อ้าว ทุเจ้ามาอยู่นี่เฮิงแล้วบ่ทุเจ้ามื้อนั้นปีนั้นปีนี้มาอยู่จักปีเลยนี่
นะ
ฮอดปีแล้วบ่เจ้ามาอยู่นี่นะ
โอ้ยสามปีเลยลุง
อืม
คอยสี่ปี
ก่อยคือเพิ่งย้ายมาสองปีแล้วให้มาสามปีแล้ว
เอาแม่นบอกเบิ้ง
เขารวมเขารวมกกอก
ก็ปีหกห้าพร้อมบ่
น่าเดน่าเดมาเรียนป
เออ
หกเนาะปหกแล้วก็มหนึ่งแล้วก็นี่ก็มสองแล้วเด้
เออมาล้างนี่ เนี่ย เนี่ย ชุดแรกที่มาเนี่ย
ก็ได้สองปีเลยเด้ลุง
ยามันทำอะไร
โอ้ยสองปีกว่าอยู่
มาล้างดาด้ามาล้างแล้ว
เออ
สามปีแล้วพอดีเนาะ
อย่าว่าสอง
เออนี่
สิบ
ปี
ชุดแรกมานี่
เก้ามิ สิบเก้ามิครบสามปีนะ
อะไร
อย่าว่าสองปี
ลุงบอกว่าใครจะไป
สามปีเลย
ปล่อยมาเนี่ยก็สองปีแล้ว
ใครจะไปกับลุงที่
สามปีแล้ว
นานแล้วยังวะนะ
วังเยี่ยมพรึบ
มันนับปีหกห้า
ทำเป็นเลย
เรามาสิบเก้ามิหกห้า
ฝังเต็นพร้อมเลย
เก้ามิยอ
ย้ายเลยทันที
เอายามานี่
ได้ปู
เกือบเที่ยงคืน
ครับ
สิบหกมิไอ้สิบเก้ามิหกแปดก็สามปี ก็ปีที่สี่เลยนะ
เอาวันนั้นเห็นลุงไลฟ์สดเขาบอกวันที่สิบแปด
ผมมาอยู่นี่ก็สองปี
แปด
สิบเก้าประมาณนี้
ก็จำไม่ได้เอ้าวันนี้วันที่เท่าไหร่
วันที่แห่เรา
เพียงรัตนาเหลา
โอ้วันนี้วันที่เท่าไหร่
พระเจ้ารำทุกวันมันจำไม่ได้หรอ
สิบแปดมิถุนาใช่ไหมลุง
สวัสดีนะ
โอ้สิบแปดอะไรนะ
สิบเก้า
อืม
มาจะไป
เนาะ
จะไปทำไม
อะไร
ลืมอีกแล้ว
ลืม
นัดอะไรอีก
วันนั้นก็สิชวนไปหันชวนไปนี่ก็มีนัด
นัดหมอบอก
นัดคนหรือนัดหมาหรือนัดแมว
ตอนที่จะไปแต่เช้า
ลืมวันนั้นชวนเขาไป
ปู่ก็ไปส่งของแล้วปู่
นัดสิบโมงตอนนี้สิบเอ็ด
ฮะ
พาป้าไปส่งของแล้วฝึกฝึกฝึกขับรถลงเบา
โมง
มันจะได้ชนะ
ๆ อย่าพาป้าไปนู่นไปนี่แต่ลงไม่ล่าง
ไปได้ทันทีเราว่านอนกับ
บัดได้ไปดงหลวงบ่ไปว่าซั่นขึ้นภูบ่เป็น.